สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิสตวงฤทัยในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เนื้อหาของวันนี้ก็คือ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ เนื้อหาของวันนี้เป็นเนื้อหาที่ต่อจากคลิปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือชนิดของแผนที่องค์ประกอบของแผนที่ส่วนของวันนี้ก็คือสัญลักษณ์ในแผนที่ สัญลักษณ์ในแผนที่เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ สัญลักษณ์ในแผนที่นะคะก็คือรูปหรือเครื่องหมาย เส้นหรือสี ซึ่งกำหนดขึ้นเพื่อใช้แสดงรายละเอียดที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก หรือแสดงข้อมูลอื่นใดลงในแผนที่ เพราะรายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งไม่สามารถแสดงลักษณะให้คล้ายจริงได้ เราจึงจำเป็นต้องคิดสัญลักษณ์ขึ้นทดแทน ทั้งนี้เพื่อใช้แผนที่นั้นให้เหมาะ แก่การใช้งานนะคะ และให้เกิดความสวยงามอีกด้วย สัญลักษณ์ที่แสดงในแผนที่มีดังนี้นะคะหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นจุด หรือเป็นรูปขนาดเล็ก สัญลักษณ์ชนิดนี้เนี่ยอาจเป็นได้ ทั้งที่เป็นจุดวงกลม ทรงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม หรือรูปแบบอื่นๆ ซึ่งจะเป็นตัวแทนที่บอกถึงตำแหน่งที่ตั้ง หรือบางชนิดอาจบอกถึงขนาดได้ด้วย สัญลักษณ์ที่เป็นจุดหรือรูปส่วนมากจะเป็นรูปทรงง่ายๆ อย่างเช่น อาคารหรือสิ่งก่อสร้าง ต่างๆ อย่างเช่น วัด โรงเรียน บ้าน ศาลา ที่ว่าการอำเภอ ที่ตั้งของเมืองหลวง เป็นต้นนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นเส้น เป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งที่มีความยาว อย่างเช่น ถนน ทางรถไฟ ทางน้ำ สายโทรเลข เส้นกั้นอาณาเขต เป็นต้น ลักษณะของเส้นอาจเป็นเส้นตรง เส้นทึบ เส้นประ เส้นที่ถูกแบ่งด้วยขีดสั้นๆ และอาจใช้สีต่างๆกันนะคะ 3นะคะคือสัญลักษณ์ที่เป็นพื้นที่ เป็นสัญลักษณ์ที่แทนพื้นที่เป็นบริเวณกว้างๆ เช่น ทุ่งนา ป่าไม้ แหล่งน้ำ การใช้ที่ดิน พื้นที่สวน พื้นที่ไร่ ซึ่งบางพื้นที่นั้นอาจจะมีสีหรือสัญลักษณ์อื่นๆประกอบ อย่างเช่น หาดทรายจะมีจุดเล็กๆประกอบอยู่ด้วย พื้นที่นาก็อาจจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปต้นข้าวเล็กๆประกอบอยู่ด้วย อย่างเช่นที่เรียนเห็นใช่ไหมคะ ทะเลทรายก็จะมีจุดเล็กๆอยู่ด้วยเนาะ พื้นที่ชื้นแฉะก็จะมีหญ้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ ต่อมานะคะคือความสำคัญของแผนที่นะคะ ความสำคัญของแผนที่มีดังนี้หนึ่งก็คือด้านการเดินทาง ช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ 2ด้านการพัฒนาพื้นที่ทำให้เราทราบถึงสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่ต่างๆ อย่างแท้จริงว่าเราสามารถปลูกอะไรได้บ้าง 3ด้านการจัดแบ่งเขตการปกครองจะช่วยให้เราเนี่ยมีการแบ่งเขตการปกครองในระดับต่างๆได้ 4ด้านการท่องเที่ยวทำให้เราเนี่ยทราบสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่หรืออยู่นอกพื้นที่เราสามารถไปเที่ยวได้ 5ด้านการสำรวจ ทำให้ทราบแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะ แผนผังนะคะ แผนผังเป็นการแสดงสิ่งต่างๆบนพื้นโลก โดยการย่อส่วนของพื้นที่จริงลงบนกระดาษ มักจะใช้กับพื้นที่เล็กๆอย่างเช่น บ้าน สนามฟุตบอล โรงเรียน หมู่บ้าน หรือชุมชนเล็กๆเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นที่มิสเอามาให้นักเรียนดูก็คือแผนผังโรงเรียนมารีอุปถัมภ์ชัยภูมิของเรานะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่ามันมีอะไรที่อยู่ตรงไหนบ้าง ภาพถ่ายชนิดต่างๆนะคะ นอกจากการใช้แผนที่เพื่อศึกษาพื้นที่ในแต่ละบริเวณแล้ว ยังมีเครื่องมือสารสนเทศและเทคโนโลยี เพื่อการศึกษาทางภูมิศาสตร์อีกหลายรูปแบบ ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่น ภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียม มาดูอันแรกนะคะ ก็คือภาพถ่ายทางอากาศ เป็นรูปภาพแสดงภูมิประเทศที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก ถ่ายโดยใช้กล้องถ่ายรูปติดไว้กับเครื่องบิน จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพ และทรัพยากรทางธรรมชาติในพื้นที่ต่างๆ มันจะสามารถอ่านค่าได้ง่ายกว่า ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ เพราะมันจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่าเนาะว่าอันนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร ถนน แม่น้ำ หรืออาคารบ้านเรือนนะคะ ต่อมานะคะก็คือภาพถ่ายจากดาวเทียม เป็นภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมที่ติดตั้งอุปกรณ์การบันทึกภาพไว้ เราเรียกว่ากระบวนการรีโมทเซนซิ่ง โดยดาวเทียมจะเก็บข้อมูลของวัตถุหรือพื้นที่เป้าหมายบนพื้นโลก จากรังสีที่สะท้อนขึ้นไปจากพื้นผิวโลก จากนั้นดาวเทียมจะส่งข้อมูลเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามายังสถานีรับภาคพื้นดิน ซึ่งจะบันทึกเป็นข้อมูล ตัวเลขที่มีกระบวนการทำงานที่ซับซ้อน ต้องผ่านการแปลความหมายด้วยระบบคอมพิวเตอร์ก่อน จึงจะสามารถนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ภาพถ่ายทางอากาศจะอ่านค่าได้ง่าย ส่วนภาพถ่ายจากดาวเทียมจะอ่านค่าได้ยาก ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเนาะ ต้องผ่านคอมพิวเตอร์ก่อนเราถึงจะอ่านค่าภาพถ่ายจากดาวเทียมได้ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ มิสฝากให้นักเรียนทำการบ้านในใบงานให้เรียบร้อย ใบงานที่มิสส่งไปให้ที่บ้านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีทุก